เราเป็นพระ ไป ที่พอ พูดของเขาบอกว่า ตอนนั้นเนี่ย เธอยังไม่สำเร็จ อริยมรรคอริยผล ท่านว่าอย่างนั้น ท่าน บอกว่า เราเป็นห่วงเธอเนี่ย เพราะ ในสมัยนั้นเธอยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ เธอเกิดเป็นไข้มาลาเรีย ในช่วงนั้นกำลังเดินธุดงค์จะไปถึง พักทางที่พัก เดินยังไม่ถึงไม่ประมาณอีก สามชั่วโมงก็จะถึงแล้ว จากนั้นคิดว่าสามทุ่มจะไปถึง ตอนนั้นมันเป็นฝ่ายสี่โมงแล้ว เดี๋ยวเลยทางเดินทางที่จะเดินไปอีกสามสิบกิโล เดินไปถึงครึ่งทางนะไข้มาลาเรียมันขึ้น เราก็เป็นเณรน้อยทั้งชายบาดเบกกดกิ้วกาน้ำเนี่ย เดินนำหน้าท่านให้เดินนำหน้าท่านคล้ายๆว่าท่านคุมเราไป ท่านก็รู้ว่าเราเป็นไข้ขึ้นหนักอยู่ต้องเดินทางด้วยกัน บังเอิญไข้มันขึ้นสูง ไข้ขึ้นสูงมาลาเรียมันขึ้น หลวงปู่ก็เลยชัก ชักในขามันงอขึ้นมาเนี่ยมันล้มขมำลงชักกระเดี่ยวกระเดี่ยววนไปวนมาอยู่กับพื้นดิน อ่าองค์ท่านพระอุปคุตท่านก็ทำท่านก็ยืนอยู่ ยืนอยู่ท่านเหมือนกับจะก้มลงไปกราบไปไปอุ้มเรา จะก้มอุ้มเราในภาพเนี่ยในภาพที่หลวงปู่เห็นนี่ นั่นแหละเวลาขณะที่ท่านเล่าอยู่นั่นน่ะ ท่านเล่าอยู่บนที่ลอยอยู่บนอากาศภาพของเราเห็นประเทศอินเดียตามที่ท่านพูดหมดทุกอย่าง นี่แหละ จิตใจถึงได้ผูกพันกับพระอุปคุต ถึงได้สร้างพระอุปคุตขึ้นมานี่แหละ แต่ว่าพระอุปคุตเนี่ย เป็นผู้ เป็นผู้ที่ สำคัญที่สุดในพุทธศาสนาในยุคต่อมา ในยุคต่อมาที่หลังจากนั้นมา ช่วงพระเจ้าอโศกมหาราชฟื้นฟูพุทธศาสนามา แล้วก็ในในขณะที่พระเจ้าอโศกก่อนที่จะมาฟื้นฟูพุทธศาสนา ตอนนั้นเนี่ยต้องไปล่าล่าอาณานิคมไปหลายประเทศนะ จนไปถึงตาลิบันได้ไปเจาะภูเขาสร้างพระพุทธรูปที่ตาลิบันนะ แล้วก็ สร้างถ้ำอจันตาเท่าที่หมด สร้างโบสถ์วิหาร สร้าง ศาลาการประเรียนเป็นหอประชุมใหญ่สร้างเจดีย์อะไรเนี่ยทั่วโลกในครั้งนั้น นี่คือพระเจ้าอโศกไปสร้าง ทำไมถึงไปสร้างอย่างนั้น เพราะพระเจ้าอโศกระลึกได้ว่าตัวเองเนี่ยล่าราชอาณานิคมในสมัยนั้นเนี่ย เพียง เลือดคนเนี่ยท่วมหลังเท้า ฆ่าคนตายใครไม่มาสวามิภักดิ์ ตัดคอทิ้งเลยว่างั้นนะสั่งลูกน้องตัดตัดเพราะฉะนั้นในสถานะสงครามโลกเมื่อสงครามสงบลงไปแล้วยึดประเทศชาติบ้านเมืองได้หมดแล้วก็มานึกว่าเอ๊ะเราฆ่าคนมากอย่างนี้ เราจะไม่มีบาปมีกรรมเหรอ แล้วเราจะทำยังไงนอกจากพระพุทธศาสนา ไม่มีอย่างอื่นที่จะมาแก้กรรมนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะฟื้นฟูพุทธศาสนาก็เลยมาสร้าง วัดวาอารามขึ้นมา แต่ในขณะที่นั้นที่พระพระเจ้าอโศกจะสร้างจากที่จะสร้างพระมหาเจดีย์ขึ้นมา บรรจุ สิ่งที่สำคัญคือพระพุทธรูป องค์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือจะ บรรจุ พระธาตุของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลายอย่างนี้ พญามาร เป็นตัวร้ายที่สุดในสมัยนั้น พญามารเนี่ย คอยจะเบียดเบียนพระพุทธศาสนาไม่ให้ศาสนาเจริญขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าอโศกสร้าง อาคารขึ้นมาใกล้จะเสร็จเนี่ยพญามารจะไล่คาถาไล่มนต์ แต่กำหนดจิตไล่มนต์มนต์นั้นจะกลายเป็นพายุหมุน พระมหาเจดีย์หรือวิหารอะไรม้วนลงกับพื้นดิน ลากพระนาสูรไปหมดเนี่ย มันกับสะดือมิดมาบ้านเราเลย <laughs> อ่ามันเป็นอย่างนั้นพังลงอย่างนั้นเลยทำ เจ็ดปียังไม่ได้ขึ้นสักอันเลย อ่าทำอยู่ที่ไหนก็ไม่ขึ้นขึ้นมาแล้วก็จะเสร็จก็ถูกพยาบาลทำลาย หลังจากนั้นพระเจ้าโศกก็ท้อใจ เอ๊ะจะทำยังไงนะก็เลยปรึกษา พราหมณ์ พวกปุโรหิตทั้งหลายพราหมณ์ปุโรหิตทั้งหลายก็เลย เล่าให้ พระเจ้าอโศกฟังว่า มีพระสำคัญอยู่รูปหนึ่งอยู่ที่ตามชนบทชายแดน ประเทศ ท่านชื่ออะไรชื่อพระอุปคุต ท่านโลกนี้เป็นผู้ที่มีบุญญาบารมีมาก ถ้าท่านองค์นี้มาช่วย งานของพระราชาก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะฉะนั้น พระเจ้าอโศกจึงให้คนไปนิมนต์พระอุปคุตมา พอนิมนต์พระอุปคุตมาพระอุปคุตมาเหตุการณ์เออถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าฟื้นฟูพุทธศาสนาเราเห็นดีด้วย เราจะช่วยเหลือเนี่ย พระอุปคุต รับปากคำกับพระเจ้าอโศกมหาราช ไม่ได้เมื่อมีการก่อสร้างอยู่ที่ไหน สร้างเจดีย์อยู่ที่ไหนสร้างวิหารอยู่ที่ไหนพระอุปคุต ไปนั่งกำหนดจิตดู พอสร้างขึ้นมาใกล้จะเสร็จ พายุมันมาแล้ว พอเห็นแล้ว สีดำสีแดงหมุนตึงตั้งตึงสั่งฟ้าร้องสนั่นมาแล้ว กำหนดจิตลงไปบอกว่าพญามารมันร้ายหมด มันจะมาทำลาย พระพุทธก็ รวมจิต อับพระอุปคุตเลยจับพญามารเลยมันพระอุปคุตจับพญามาร ลายหมดไปจับพญามาร พอจับพญามาร ฤทธิ์ของพญามารก็หมด อายุก็สงบลงไป เอาพระอุปคุตก็ เสกหนังหมาเน่ามัดพระอุปคุตพระพระอุปคุตเสกหมาเน่ามัดพญามารใส่ภูเขาอ่ะ เขาหินอ่ะมัดใส่เลย มัดไว้ได้เจ็ดปี เจ็ดเดือนเจ็ดวัน นะ จนสร้างวัดวาศาสนาสำเร็จหมด ถ้าสร้างเสร็จแล้วพระอุปคุตบอกว่าจะปล่อย พอเสร็จหมดแล้วพยาบาลก็รู้เนี่ย ทำเสร็จหมดแล้วท่านอาจารย์เมื่อไรจะปล่อย เสร็จหมดแล้วเมื่อไรทำไมจะปล่อยทำไมไม่รักษาสัญญา เออเราจะปล่อยอยู่ เสร็จเราก็รู้ว่าเสร็จ แต่ก่อนที่จะให้เราปล่อยเนี่ยต้องรับไตรสรณคมเสียก่อน นะ ถ้าไม่รับไตรสรณคมเราไม่ปล่อยเป็นเด็ดขาด จะมัดให้ตายอยู่ที่นี่ พญามารก็กลัวตายก็รับไตรสรณคม รับไตรสรณคมก่อน เรารับศีลว่าไงเมื่อกี้ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ถึงรับ อุโบรักษาอุโบสถศีลเนี่ยให้รักษาอุโบสถศีลตลอดชีวิตเนี่ย รับไตรสรณคมก็คือนับถือพระพุทธเจ้า แต่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเชื่อฟังพระอรหันต์เคารพในพระอรหันต์นี่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น จากนั้นมา จนไปถึงยุคพระศรีอริยเมตไตร พญามารจะไม่มานิมนต์พระ พระศรีอริยเมตไตรเข้าไปสู่ปรินิพพานแล้วนะ เพราะฉะนั้นยุคพระศรีอริยเมตไตรจะมีอายุเป็นหมื่น เป็นแปดหมื่นปีนะอ่าไม่ใช่ธรรมดาเลยเนี่ย พวกเราเนี่ยจะมีอายุแปดหมื่นปี คนแปดหมื่นปีทำไม ทำไมอายุยืนเนี่ย มันจะเป็นล้นโลกเหรอ อ่า จะล้นยังไงใครเกิดขึ้นมา ตัดกิเลสหมดแล้ว ไม่มีคู่ครองแล้วเป็นหมันกันหมด มีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้น ก็จบเลยอย่างนั้นนะ <laughs> อ่าไม่มีพญามารมานิมนต์ให้ปรินิพพาน ทุกคนอยู่ที่นี่เป็นพระอรหันต์ ไปอยู่ที่ไหนก็เสมอเดิมอยู่นะ อ่ามันเป็นอย่างนั้น นี่ฤทธิ์ของพระอุปคุตอยู่ในซอง ผ้าป่านี่เด้อเอาไปห้อยแขนคออันนี้ป้องกันภูตผีปีศาจได้ หลวงปู่รับรองคุณภาพนะ แต่ที่ผ้าป่าทำไมถึงทำผ้าป่านี่ขึ้นมาหลวงปู่ไปชายแดน ทาง ทางเชียงใหม่ ต่อเขตกับมาพวกไทยใหญ่ พวกไทยใหญ่ก็มีคนยากจนเห็นใจอยู่ในป่าในเขาห่างจากในเมืองไปร้อยกิโลสองร้อยกิโลอย่างเนี้ยเป็นคนทุกข์ยากลำบากไม่มีที่ทำไร่ทำนา มีแต่รับจ้าง เจ็บมาชามั่งเจ็บอะไรถ้าวันไหนไม่มีงาน ชาไม่ต่อยอดไม่มีอาหารเย็นอย่างนี้ แล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยมาหาหมอ ที่เชียงใหม่อย่างนี้เขาไม่มีที่พัก ทางร้อยสองร้อยกิโลเนี่ยหมอก็บอกว่าตอนนี้ ผลตรวจ เลือด ยังไม่ออกมา เจ็ดวันได้กลับมาฟังนะอย่างนี้ให้กลับบ้านเสียก่อนก็จะกลับไปยังไงค่ารถจะกลับไปถึงบ้านมันก็ไปไม่ได้แล้วผลสุดท้ายก็นอนตามฟุตบาทที่โรงพยาบาลนะ เต้อยู่นั่นนะท่านแดดอย่างนี้ก็ต้องนอนตากอยู่นะ ฝนก็ตากฝนเขาไม่ให้ได้ไปอยู่โรงในโรงพยาบาล ดูที่โรงพยาบาลบ้านเราก็เหมือนกันเขาไม่ให้อยู่ในโรงพยาบาลนะ แต่พวกเรามันอยู่ในเมืองก็กลับมาบ้านได้แต่เขาอะ จะไปอยู่ที่ไหนล่ะที่นี่หลวงปู่ไปเห็นเหตุการณ์แล้วก็เลยไปประชุมกันกับคณะแพทย์คณะหมอที่โรงพยาบาลสวนดอก แล้วก็พร้อมกับด้วยด้วยกับเจ้ายอดศึกที่เป็น ทหารกองบัญชาการทหารสูงสุดของไทยใหญ่ มาประชุมกันแล้วก็ตกลงมาซื้อที่ดิน ได้ร้อยตะวางลางวาร้อยสิบตารางวา อาจจะสร้างหอพักขึ้นตอนนี้ขึ้นชั้นที่สามแล้ว หลวงปู่ไปทำได้สามปีนี้ขึ้นชั้นที่สามแล้ว ยังขาดปัจจัยก็เลยคิดว่าจะไปต่อเติมให้มันถึงชั้นที่สี่ สำหรับคนเจ็บไข้ได้ป่วยมาตามชนบททุกยากลำบากย้ายไปพักฟรีที่นั่นไม่ต้องให้เขากลับบ้าน อันนี้แหละ เราก็สงสารสงเคราะห์คนยากจน ถ้าใครพอมีพอที่จะช่วยเหลือกันได้ก็มาคนละห้าบาทสิบบาท เบิร์นคนล้านคนล้านคนถ้าได้คนละหนึ่งบาทละคนละห้าบาทเนี่ยนะ ล้านคนเนี่ยรับรองว่าได้ละห้าล้านเสร็จแน่นอน <laughs> ไม่ถึงไม่เอาถึงหกสิบล้านหรอกเอาแค่ล้านคนพอคนละคนละห้าห้าบาท
หลวงปู่ครับโยมก็ถามว่ามีดไว้ทำอะไรครับ
อ๋ออันนี้มันก็เรื่อง อ่าอันนี้เป็นยาเออมีดหมอที่เอามานี่ก็เป็น อ่าเป็น ลงอักขระที่ ป้องกันพวกคนผีปีศาจอะไรนะป้องกันคุณไสย บางทีคนไม่สบายก็ลงในน้ำ เอาลงในน้ำเอาน้ำมากินมาอาบ ก็ได้ อธิษฐานเอา พวกของที่ทำหลวงปู่ทำมานี่ครับมาเป็นของขวัญไม่ใช่ว่าเอามาขายนะ เอาเป็นของขวัญแล้วแต่ใครจะสมัครหรือจะรับเอาเพราะว่า ที่บางบางบางทีมันก็ต้องตีราคาบ้างเพราะว่ามันลงทุนมา ตีราคาอย่างที่คนบริจาคหนึ่งพันบาทได้จากหมดอันหนึ่งอย่างนี้คือให้เป็นของขวัญบางคนเขาก็ไม่เอาหรอกเขาถวายเป็นหมื่นเป็นแสน เขาก็ไม่เอาแต่ว่า เราอันนี้เป็นสำหรับสงเคราะห์กันในระหว่าง พวกทำบุญด้วยกันหลวงปู่ก็ไม่อยากเอาฟรีๆว่างั้นนะอยากให้ เป็นผลกำลังใจ เป็นสิ่งที่ตอบแทนแล้วก็มีคุณภาพด้วยถ้าไม่มีคุณภาพก็ไม่ทำมา อย่างสายสิญจน์เนี่ย สายสิญจน์เนี่ย อันนี้ อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้โม้นะ ตอนนี้อยากให้ผีเข้าคนมาตอนนี้อยากจะมัดให้ดูนะ มัดให้ดูเลย รับรองว่าออกมาได้เพราะ มา ทุกอย่างเหรียญก็เหมือนกัน
โล เป็นกิโลเลย มีของก็
นะ
สูงที่อาคาร
โอ้ยอันนี้มันติดตัวอันนี้มันติดตัว อยู่ที่อาคารมันก็ได้แต่ว่าการรักษาอาคารมันไม่ได้รักษาเรา เราได้ไปก็เอาไปคุ้มครองป้องกัน โอ้ยไปไปไปมหาสารคามเมื่อ เมื่อวันสองสามวันที่มาผ่านมา มาจากสารคามก็มานี่ พอเออซองนี่ออกไปไม่พอกัน เพราะว่าคนสารคามเนี่ยเขารู้คุณภาพที่เหรียญหลวงปู่สายสิญจน์ของหลวงปู่เนี่ยทุกอย่าง มอสารคามเนี่ยผีเข้าอาจารย์ที่มอสารคามนะ เอาไปหาหมอผีที่ไหนไม่กลัวพอถือสายสิญจน์หลวงปู่ไป จะไปแล้วก็จะไปแล้วไปเลย แล้วเด็กนักเรียนไปทัศนศึกษาสี่สิบกว่าคนนอนเป็นแถวเต็มวัด พระที่นั่น ทำอย่างไงก็ไม่หาย พอถือเหรียญหลวงปู่ไปก็หาย เพราะฉะนั้นคนที่สารคาม พอเห็นของหลวงปู่ไปแย่งกัน ปกติมันแจกซองเลยมันแจกยากเพราะว่ามีเหรียญกับสายสิญจน์นั้นโอ้ย แต่งกันเข้ามา เพราะเขารู้คุณภาพเขารู้คุณภาพอย่างนี้หมอการรุ่นปริชัย เนี่ยกันไป ไปบ้านของโยม โยม โยม ไทย ที่ กันทลักษณ์ ภรรยาเขาคุณใสมาหลายปีแล้ว แล้วก็นอนก็นอนไม่ได้แค่ไม่ถูกก็เลยทั้งตัว ใครก็รักษาไม่หายสุดท้ายผมมาหาหลวงปู่ก็ทำน้ำมนต์สายสิญจน์ เขียนคอกอก็หาย ปกติแล้ว เพียงใช้ได้หลายอย่างซึ่งคนเราไม่ได้มาก็ตังค์เขาหรอก แต่เขาก็มาให้แล้วก็รวยอยู่ เขาก็ถวายอยู่ ไม่ใช่พวกเราก็ไปคุ้มครองป้องกัน มันเป็นมาแล้วเนี่ยมันลำบากเลยแต่ถ้ามันยังไม่เป็นเนี่ยมันดี ยิ่งไปโน่นหาดใหญ่เพิ่งไปหาดใหญ่กลับมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอยู่หาดใหญ่ ไปที่โน่นโอ้ ผีตามคนที่นะ คนนั่นมากับผีตามมาคนนี้มากับผีตาม เนี่ยมันเยอะที่ปู หนักไปทั้งตัวลุกจะไม่ขึ้นเขาว่า เดินไปในพวกนึงขี่ทำคอเนี่ยพวกนึงเนี่ยพวกมือเอาอยู่ที่นู่น ไม่รู้จะทำยังไงหนูได้ปิดตาไว้ไหม ปิดตาก็ยังเห็นอยู่ เขาก็เลยพากันไปหา ที่วัดป่าแสง บอก ทีนี้พอไป เขาไปรู้ว่าหลวงปู่ไปที่นั่น เขาเข้าไปหา ผีมันมาดักอยู่ทางนู้นไกลๆนู่น แต่มันไม่ตามมาสิปกติถ้าหลวงปู่ไม่อยู่มันจะตามมาวัดเลย พอพอหลวงปู่อยู่หลวงปู่ถามวันนี้มันมาไหมเขาไม่มาเขาอยู่นู่นไกลเลย ไม่กล้ามาแล้วอยู่ในเมืองหมดเลย เขาเห็นเองนี่แหละแต่เราคนเราไม่เห็นหรอกแต่ว่าเขาเห็นเยอะ ไม่เป็นอย่างนี้ เรายังไม่ได้ไปอะไรเลยก็เลยให้สายสิญจน์ครับ นี่แหละเหรียญเนี่ยเขาไป พอน้ำมนต์ให้ โอ้ยมีแต่ผีไปที่ไหน เขาได้ยินข่าวว่าหลวงปู่ไปแต่ละคน พวกผีที่จะมาหมดแล้ว ข่าวมันไปทั่วโลกเลย ตอนนี้ทาง ทางยุโรปได้ยินว่าหลวงปู่จะไปหลวงปู่จะไปยุโรปวันที่ สิบเก้าเดือนพฤษภาคมนะ ทางโลกเขาสั่งมา ไม่ต้องเอาอะไรไปเขาบอกว่าเอาแต่สายสิญจน์ไปครับ ในยุโรป หลายประเทศที่โทรมาได้ส่งสายสิญจน์ให้ แต่ละ ทำอยู่ที่โน่นหลายอย่างหลายประการ พอหายแล้วจะค่อยได้ตื่นมาทีหลังไปหาหมอ หมอฝรั่งฉีดยาเข็มหักหมด เขาก็เลยถอดสายสิญจน์ออก อ่าแล้วก็ฝรั่งยอมเลยนะ คนหนึ่งเป็นผู้หญิงอยู่ที่ เนเธอร์แลนด์ แต่คนหนึ่งอยู่ที่นู่นอเมริกาเป็นผู้ชาย ฉีดยาไม่เข้าอยู่สองคนเขาก็บอกกันไปทั่วโลกแล้วล่ะ มันว่าคุณภาพสายสิญจน์อะไรที่ทำเป็นมา ผูกสายสิญจน์ใส่ข้อมือไว้หมากัดก็ไม่เข้าเลย นี่ไม่ใช่โม้นะแต่คนที่เขาเจอเนี่ยเขามาพูดให้ฟังแต่ไม่ได้กัดหลวงปู่หรอก คนอื่นนะ แต่มันเคยกัดอยู่ครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ไปบ้านโนนสูงจังหวัดอุดร ไปตอนนั้นนะไปเป็นช่าง สร้างศาลาอย่างนี้แหละ ช่างคอนกรีต ไปเสาคอนกรีตแค่ไม่มีหลวงปู่เป็นช่าง นะสมัยนั้นนะไปไปทำวัดป่าใหม่อยู่ที่วัดป่าบ้านโนนสูง ปีนั้นไปทำศาลาอยู่ที่ ศรีธาตุวัดหนึ่ง แล้วออกจากศรีธาตุแล้วไปบ้านโนนสูง ก็เคยมาเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านบ้านโนนสูงกับหลวงปู่บุญเกิดหลวงปู่เดินตามหลังหลวงปู่บุญเกิดเป็นนำหน้า หมาบ้านหนึ่งเขาปล่อยออกมาโหมันดุ มันมาคาบขาหลวงปู่ มาคาบฟัดอยู่เนี่ยนะขาพวกเราก็ปลิวว่อนเลยขาไปเลยเอาเอาลงไปเอาลงไปก็เลยว่ายมา ซัดไปซัดมา มันเหมือนกับว่าฟันมันลูดเลยลูดขาเรา เปิด แต่ครับ ลูดเลย พอมันหลุดอย่างมันแกงอย่างนี้หัวมัน ลงคลองน้ำลงล่องน้ำไต่คอนกรีตเลยเก่ง วิ่งเข้าบ้านไปเลยมาดูขาเรามันเป็นแต่คลองคลองพิเศษเลยไม่เข้า แต่เราก็ไม่ได้ขังอะไรหรอกแต่ว่ามันไม่เข้า ฟันมันไม่คมมั้ง นี่แหละ แปลกๆเลย
หลวงปู่บอกว่า เวลาผีเห็นมันมีแสงเหมือนฟ้าแลบ
อันนี้ อันนี้ถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยจะไม่เห็น น้ำมนต์นี่เหมือนกันนะ
อืม
น้ำมนต์หลวงปู่นี่ถ้ามีผีเข้าเนี่ย น้ำร้อนที่เราต้มอยู่ยังไม่ร้อนเข้านะ
โอ้
ลาดพื้นเนี่ยนะ สายสิญจน์นี่คือข้อมือเหมือนเหมือนกับไฟไหม้แขนเลยนะ เนี่ย เนี่ยมันไฟไหม้แขนถ้าคนปีผีนะ อยู่วัดธรรมมงคลน่ะผีเข้าทรงคนเขาเอามาพอถึงน้ำมนต์หลวงปู่ซาก ปีนว่าย ตามพื้นกุฏิอย่างเนี้ยปูกระเบื้องอย่างนี้เนี่ย เป็นผู้หญิงพวกที่มาด้วยกันนะหลวงปู่ว่าเอาเอาน้ำมนต์เนี่ยไปกิน ว่าน้ำมนต์กลัวจะเป็นเหมือนอย่างคน แต่ละคนเนี่ยไม่กล้ากิน เฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอกเราไม่มีผีใช่ไหมชิมดูหน่อยนึงเลย คนนั้นก็ อ่ะ ลองดูคนนี้ก็ลองดู เออคนสุดท้ายคนหนึ่งได้ชิมดูเอาไม่เป็นไรหรอก คนสุดท้ายเอาไปเที่ยวก็ไม่เป็นไรน่าเห็นไหม มันเย็นไหมเย็นจะถามคนมีผีทำมึงร้อนไหมร้อน นี่แหละลักษณะนี้คำว่าผีเนาะ มันอีกอย่างหนึ่ง พวกนี้มันขี้บาป ขี้บาปไม่มีศีลมีธรรมถ้าถูกศีลธรรมคุณภาพของพระพุทธเจ้า มาของพระพุทธเจ้ามีฤทธิ์ นี่แหละเขาเรียกว่าบุญฤทธิ์จริงของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของหลวงปู่นะของพระพุทธเจ้านะ นี่แหละของศักดิ์สิทธิ์ ที่ว่าพระพุทธเจ้ากำจัดภัยได้จริงธรรมของพระพุทธเจ้ากำจัดภัยได้จริง พระอริยสงฆ์สาวกอรหันต์ทั้งหลายของพระพุทธเจ้ากำจัดภัยอยู่ที่นี่ เป็นเพื่อนลงรวมอยู่ที่นี่นะ ส่งไปที่นี่อธิษฐานถึงพระพุทธเจ้าทุกครั้งอ่ะ ไม่มีทิ้งพระพุทธเจ้าทิ้งพระพุทธเจ้าไม่ได้ เราต้องหนักแน่นกับพระพุทธเจ้านี่คือคุณภาพมันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่โม้นะ ไม่ใช่โม้
เมื่อคืนเมื่อคืน เมื่อคืนเออมัน ร้อน
เอ้าน้ำมนต์ยังไม่คมหนาวโก้อยู่ นะ อ่า อ่า โสที่ปะกยังสุขังพลังสิริอายุสมุนตะโพตุทิติยสวาสุขกา อายุจักสีวะสิทธิภวะสุเตโหสุขะมังคลัง สัพเพมตาสัพพุทธาภาวินะ สัพพธรรมานุภาเวราสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพทิภวันตุเย
เออ
อ้าวเจ้าวัดเดินมาเนี่ย เป็นเจ้าวัด อ่าเดินรอบๆแล้วรอบโน่นโน่น อ่า
คนคน
ดังนั้น
คนอยู่ได้ทำไมฟัง
อมน้ำมนต์
ไม่เดี๋ยวฉันภารกิจ
เออขัดเออขัดประกอบ
ให้
กอง
ครับ
เออ
เดี๋ยว เจ้งเยอะสาขาก่อน
เอาไปค่อยๆ